เกมจบแต่เทนฮากไม่ยอมจบ โอ้โหล่าสุดนะครับ หลังจบเกมที่แมนยูก็แพ้อาร์เซนอลไปมีการ interview สัมภาษณ์เทนฮากนี่คือ สาม สิ่งที่เทนฮากรู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือ หนึ่ง จังหวะนี้จอห์นนี่อีแวนนะครับ ควรได้ฟาวล์จากกราเบรียลมากันเยสนะครับ จังหวะนี้ครับฮอยลุนควรได้ฟาวล์จากกราเบรียลมากันเยสและจังหวะนี้อ่าทางด้านของการาโชไม่ล้ำหน้าเลยครับ เพราะว่าเทนฮากบอกว่ากล้องเนี่ยมันผิดมุม โอ้โอสามเหตุการณ์นี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เหตุการณ์แรกที่เทนฮากไม่เห็นด้วยเลยครับ การาโชล้ำหน้า คือจังหวะนี้นะครับบอลแทงทะลุมาแล้วอาเลียโดการาโชหลุดเข้าไปเอียงตัวแปรบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปแล้วนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยนะครับผู้ตัดสินย้อนกลับมาดู วี เอ อาร์ ภาพมุมนี้ปรากฏว่ากราเบียลมากันเยสใช้ท่าเต้นเอียงตัว สี่สิบห้า องศา จากไมเคิลแจ็คสันล่ะครับ สุดท้ายล่ะครับเขาตีเส้นออกมาบอกว่าการาโชล้ำหน้า โอ้โหประตูนี้เลยถูกยกเลิกไปเลยครับ กาเบรียลมากันเยสเนี่ย ถ้าใครได้ดูเนี่ยคือแกเอี๊ยดคือเบรกแบบเบรกเอี๊ยดคือว่าง่ายคือกูตามไม่ทันแล้วนะครับกูหยุดเลยนะครับ แต่ฝั่งของเทนฮากบอกว่าจังหวะเนี่ยกล้องอะผิดฝั่งผิดมุม มันต้องดูอีกมุมหนึ่งมันถึงจะล้ำหน้าสำหรับอาจมันถึงจะไม่ล้ำหน้าการาโชเนี่ยผิดมุมนะ และอีกจังหวะหนึ่งครับเทนฮากบอกว่าฮอยลุนจังหวะนี้เนี่ยควรได้ฟาวล์เออนะครับมันเป็นจังหวะที่ฮอยลุนเลยครับแตะกระชากเข้าซ้ายพยายามที่จะหนีกราเบรียลกันมากันเยสนะครับสุดท้ายโดนแขนซ้ายของมากันเยสเนี่ยล็อกล็อกพุงไว้ เออ ล็อกพุงไว้แล้วเหมือนเหมือนบอลเนี่ยมันก็หลุดเท้าฮอยลุนไปไกลนะครับ สุดท้ายก็ล้มลงไปทั้งคู่เลยครับเทนฮากบอกว่าจังหวะนี้ก็สมควรที่จะฟาวล์และสุดท้ายนะครับ จังหวะลูกยิงแซงของอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งจากดีแคนไรท์แหละครับ คือจังหวะนี้เนี่ยมันมันอ่า continue มาจากลูกเตะมุมถูกไหมครับ แล้วมันมีจังหวะแบบเบียดบังกันระหว่างกราเบรียลมากันเยสอีกแล้วนะ กับจอห์นนี่อีแวนล่ะครับ คือเอาไว้ง่ายเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมากันเยสกับอีแวนเนี่ยคือดีแคนไรท์เว้ย ซึ่งพอบอลมันตกปุ๊บ อ่า มันไปที่ดีแคนไรท์ปุ๊บ ไอ้มากันเยสเนี่ยก็พยายามที่จะเอาตัวบังเพื่อให้เพื่อนได้มีพื้นที่ในการยิงในการเล่นอะไรสักอย่างนะครับ แต่จอห์นนี่อีแวนเนี่ยคือก็แกก็พยายามที่จะบูเบียดทะลุออกมาเพื่อที่จะมาบล็อกนะครับทางด้านของดีแคนไรส์นะครับ แล้วมันก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ครับ คือมากันเยสพยายามที่จะบัง แต่อีแวนก็คือฟาด <laughs> ให้ทางด้านของมากันเยสล้มลงไปนะครับ แต่ว่าเทนฮากก็บอกว่าจังหวะนี้เนี่ยฟาวล์นะครับสำหรับมากันเยสก็ควรจะเป็นจุดโทษนะสำหรับเทนฮาก โอ้โหคุณครับ คิดเห็นอย่างไรกับสามจังหวะที่อ่า สองจังหวะฟาวล์ที่อาร์เซนอลควรต้องฟาวล์และอีกหนึ่งจังหวะที่ไม่ล้ำหน้าสำหรับอีริกเทนฮากคุณนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยนะครับคือสำหรับผมเนี่ย คืออ่ะมุมคือไอจังหวะล้ำหน้าเนี่ยมันพูดไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีการตีเส้นถูกไหมมันมันอีกมุมหนึ่งคือแต่ดูจากขาของมากันเยคือมันเบรกเอียดจริงๆเว้ยนึกว่าปะและอีกจังหวะหนึ่งอ่ะอ่าจังหวะอีแวนอ่ะผมว่าอีแวนอ่ะฟาวล์ด้วยซ้ำนึกว่าปะเพราะว่า บอลอ่ะมันมีจังหวะบังกันปกตินะครับแต่ว่าอย่างอันเนี้ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้มากสุดนะสำหรับผมนะถ้าวัดจากสามอันคุณนะครับคิดเห็นอย่างไรไม่ตีกันนะฮะลองคอมเมนต์มาคุยด้านล่างหน่อยสิจ้า